สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel YouTube บ้านน้อยพาเที่ยวค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในงานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ สามสิบแปด นะคะ วันนี้เป็นวันแรกค่ะ วันพฤหัสที่ แปด ธันวาคมนะคะ เป็น presale เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง สามทุ่มค่ะ ส่วนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็ศุกร์เสาร์เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ แปดโมงปิด สามทุ่มนะคะ ส่วนวันสุดท้ายวันอาทิตย์ค่ะ ปิด ห้าโมงเย็นนะคะ มีมอเตอร์ไซค์รับส่งนะคะ สำหรับคนที่จอดรถไกลๆที่จะเข้าในบริเวณงานค่ะ
อันนี้ก็เป็นซอยแรก เป็นวาโก้ ทางเข้าวาโก้ นี่เป็น ชุดชั้นในสตรีวาโก้นะคะ มีหลายยี่ห้อ ซื้อสามตัวแถมหนึ่ง เริ่มทางนู้นแล้วก็เดินมาทางนี้นะ เสื้อผ้าตัวละสองร้อยบาท อันนี้ตัวละร้อย นี่ตัวละร้อยเอง เสื้อตัวละร้อยถูกมากเลยค่ะ ซับข้างในก็ดีนะเนี่ย น่ารักดี เราเดินเข้ามานะคะ ร้านแรกเราก็ได้สองชิ้นเลยค่ะ นี่เลยตัวละหนึ่งร้อยบาท อันนี้ก็หนึ่งร้อย เดี๋ยวเอาสองชิ้นนี้เลย มันก็น่ารักเลยแหละ ขอบคุณค่ะ <laughs> ได้แล้วค่ะ สามชิ้น เราเดินมาแค่ร้านแรกนะคะ เราก็ได้เสื้อไปสามตัวแล้วค่ะ ตัวละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด บี หนึ่ง นะคะ มีเสื้อผ้าเยอะมากเลย ถ้าใครมาช่วงนี้ก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เป็นแบบช่วงอากาศเย็นๆ วันนี้ก็เป็นงานเครือสหพัฒน์วันแรกเลยนะคะ คนจะน้อยอยู่ เพราะว่าคนส่วนใหญ่แล้ว เขาก็จะมาประมาณพรุ่งนี้นะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ แต่อันนี้เป็นวันพฤหัส อืม
สต๊อตไปด้วยไหมคะ ชิมฟรีก่อนได้ค่ะ วันนี้สต๊อตลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าตัวเนี้ยถัง
อืม
อันเนี้ย เป็นน้ำองุ่นขาว
อ๋อ
ผสมถังเช่า ผสมลูก
อืม ผ้าปูที่นอนก็มี สองร้อยบาท ผ้าห่ม ชุดละหกร้อยบาท มีขนมปังด้วย โอ้เบเกอรี่น่ากิน รองเท้า นี่เป็นรองเท้า เสื้อในตัวละแปดสิบบาทเองค่ะ มีขนมเพียบ อืม
ได้ที่ศูนย์อาหาร ซึ่งมีอาหารมากมายไว้คอยบริการท่าน ศูนย์อาหารมีด้วยกันสี่จุด จุดแรกตั้งอยู่บริเวณทางเข้าประตู A จุดที่สองตั้งอยู่ทางเข้าประตู เอ บี จุดที่สามตั้งอยู่บริ
Oppo สองพันสี่ เอ้ย มีบับเบิ้ลด้วย ครีมบำรุงผม มีแป้งอะไรคะเนี่ย
ตัวนี้เป็นแป้งของ Beauty Bee ค่ะ เป็นแป้งพับ
อืม
ค่ะได้ค่ะ ก็มีโลชั่นน้ำหอมหนึ่งแถมหนึ่งหก
แปดบาท
ลองดมกลิ่นดูก่อนได้ว่าชอบกลิ่นไหน รับมาสองร้อย
อันไหนขายดี <laughs> ต้องค่ะ
ตัวเนี้ยจะขายดีค่ะ
ถ้าถามว่าอันไหนหอม
สีส้มสีส้มมันจะเป็น
ตั้มไฮยาจาก แปดสิบเก้า เหลือ สามสิบเก้า ค่ะ อันนี้ แป้งตลับละ เก้าสิบเก้า เหลือ หกสิบเก้า บาท ราคาถูกมากๆเลย นี่ค่ะ บรรยากาศของวันพฤหัสนะคะ ก็คนก็จะยังไม่ได้เยอะนะคะเพื่อนๆ โอ้ นี่เลยค่ะ เสื้อใน ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง อืม สวยๆ อืม แป้ง ลิปสติกอันเท่าไหร่คะเนี่ย
นี่แปดสิบบาทเลยค่ะ ลิปมันค่ะ
อ๋อ ลิปมันและลิปสี
และลิปสีร้อยเดียวค่ะ
อ๋อ
ลองสีได้เลยค่ะร้อยเดียว
สีบานเย็น อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม ตอนนี้ ลมเย็นสบายมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนมาเดินช้อปปิ้งนะคะ ใครมาวันนี้ดีจังอ่ะ คนไม่ค่อยเยอะค่ะ วันแรก ชมพูปิดผมขาว แพ็คเท่าไหร่คะ
เอ่ออันนี้เป็นโปรโมชั่นครับสองร้อยครับ
อ๋อ อันนี้สองร้อย
ใช่ครับ
หกซอง
หกสอง
สองร้อยบาท ก็เดี๋ยวเซตแบบ ตอนนี้เราก็ได้ของไปเกือบ หนึ่งพัน บาทแล้วนะคะ ได้เยอะมากเลยค่ะ ราคาถูกด้วย
หนึ่งแถมหนึ่งมีทั้งถ้วยแก้วกระถางนะคะ เข้ามาดูสินค้าได้เลยนะคะหนึ่งแถ
แก้ว แก้วอันละยี่สิบเก้าบาท น่ารักดีเนอะพี่เนอะออกแคมปิ้งน่ารัก นี่ถ้วยเล็กๆน่ารักดีเนอะ อ๋อเป็นผลิตภัณฑ์จากพลาสติก โอ้ยน่ารักอ่ะเนี่ยเหมือนที่เขาใส่ซอสอ่า อ๋อใช่ แบบฟ้ามเนาะ อย่างนี้เวลาเอาไปแคมปิ้งอ่ะพี่ยุทธเป็นแบบ เออมีหลอดเลยผลิตภัณฑ์ด้วยอ่ะ อ๋ออันละเก้าบาทเองเนาะ น่ารักน่ารักเดี๋ยวขอเดินชมก่อนนะคะ โอ้ซื้อไปใส่เครื่องปรุงแคมปิ้งแล้วก็ใส่เป็นล็อกไปอันหนึ่งเลยมันสวยดีเหมือนกันนะพี่นะเนี่ยเล็กๆอย่างเงี้ย อันละแปดบาท ปลาแซลมอน ไข่หมึก
ได้ครับร้อนใหม่ๆจ้าคุณพี่
ขายไงคะ
กล่องหนึ่งร้อยครับถ้วยหกสิบบาทจ้า
อืม
ถ้วยหกสิบครับทานเลยครับคุณพี่
กล่องกล่องละหนึ่งร้อยบาท
อ่าถ้วยได้ครับทานเลยครับ แต่ถ้วยอย่างเงี้ยครับทานเลยร้อนเลยครับ
อันนี้ ถ้วยละหกสิบบาทค่ะ น่ากินมาก ใครมาเครือสหพัฒน์แวะมาร้านนี้ได้เลยนะคะ
ได้เลยครับได้เลยใช้หน่อยอ่า
อืมโห น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนั้นนะโอ้โหอร่อยสามลูกครับ
อร่อยนะ พ่อค้าบอกว่าอร่อย
โปรโมชั่นความดัง อ่ารับรองได้คุณพี่ชิมดูก่อนชิมดูก่อนอ่าชิมเร็วเร็ว อ่าอร่อยทุกคนดังๆพี่ปกกล้องด้วย อันนี้ครับกันก่อนขอบคุณครับครับผม
ค่ะ ฮะ อืมน่ากิน <laughs> เราก็มาเดินพักกิน ปลาหมึกกันก่อนนะคะปลาหมึกอร่อยนะเจ้านี้น้ำจิ้มแซ่บแล้วก็ไม่เผ็ดมากค่ะ
ไข่ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึกค่ะทอดหอมหอมเลยเดินผ่านแล้วก็จัดเลยอ่ะ นั่ง อืม <laughs> อร่อย เดี๋ยวเราค่อยเดินต่อนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวปากหม้อด้วยพี่ยุทธ สเปรย์ไล่หนูแมลง ผ้าเช็ดรถทำความสะอาด
ก่อนได้นะครับ
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อชุดชั้นในสตรีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดโซนของกินนะคะ ของกินน่ากินมากเลย
เป็ดเปล่า
ซื้อกลับบ้านเหรอ หรือกินตรงนี้ อันนี้ไข่ปลาหมึก ทอด ปลาทอด เกี๊ยวเกี๊ยวทอด ลูกชิ้น ปั้นสดไม้ละห้าบาทกินลูกชิ้นดีกว่าพี่ยุทธ เป็นลูกชิ้นปั้นสดนะคะ นี่ เขาปั้นสดกันตรงนี้เลยนี่ อืม
ถามข้าวถาม
เอาสิ อ๋อหมู น่ากินอ่ะ ชีส ซองตา <laughs> น่ารักจัง นี่ก็เป็นหมอนยางพารา พี่สนสนใจหมอนยางพาราไหม
แต่ที่งงนะเธอ
อันนี้เป็นพลาสติกเหรอคะ อ๋อฟู้ดเกต ที่เขาเอาไว้ทานอาหาร สามแพ็คร้อยสนใจป่ะคะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่แดดร่มลมตกมากเลยนะคะ อากาศดีมากเลยใครมาเดินตรงนี้ ในช่วงนี้ฟินมากเลยค่ะ คนก็กำลังเริ่มเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้คนเลิกเลิกงานแล้วค่ะ แล้วก็ออกมาเดินช้อปปิ้งกัน ในบรรยากาศที่วันนี้นะคะ เป็นเป็นวันแรก คนก็อาจจะยังไม่เยอะมาก
เข้ามาดูกันได้นะฮะเข้ามาดูกันได้เลยนะฮะที่เต็นท์แทนนะครับ
นี่ค่ะ บรรยากาศกำลังคึกคักเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมุม
ราคาพิเศษมากมายนะฮะราคาพิเศษมากมาย
อารีนาที่เป็นชุดว่ายน้ำนะคะ
สองพันสามเหลือเก้าร้อยเก้าสิบนะสองพันสามเหลือเก้าร้อยเก้าสิบ รองเท้าแตะแปดร้อยเก้าสิบนะฮะเหลือร้อยเก้าสิบเท่านั้น เสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยเหมากันไปเลยฮะเสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยพันสี่เหลือสองร้อยเสื้อแจ็คเก็ตพันสี่เหลือสองร้อยอยู่ตรงหุ่นและอยู่ที่หุ่นเลยในราวเสื้อผ้านี้นะฮะเสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยพันสี่เหลือสองร้อย
น่ารักนะ ลาย
รองเท้าแตะอยู่ในกระบะด้านในเลยนะฮะแปดร้อยเก้าสิบเหลือร้อยเก้าสิบนะฮะ
ลายเดียวกับ ผ้าปูที่นอนเลย นี่รองเท้าสีเหลืองน่ารัก เขาก็จะมีแบบให้เราชมอยู่ด้านนอกนะคะ ถ้าเรายังไม่ เข้าไปด้านในก็สามารถดูแบบรองเท้า ด้านนอกได้เลยค่ะ ข้างในก็จะมีบูธขายอยู่ เขาเซลล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กางเกงใน สามตัว ซื้อสองแถมสอง อันนี้เป็นทั้งชุดเลยนะคะ
หลังจากที่เราพาชมในงานสหกรุ๊ปแฟร์สามสิบแปดนะคะ ก็เห็นว่าสินค้า
รีวิวสบู่
ราคาถูกมีทุกบูธนะคะ ให้เลือกตั้งแต่ของเด็กของคุณสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีเยอะมากเลยค่ะ แล้วสินค้าทุกตัวทุกชิ้นนะคะ เวลาเราซื้อมาให้ดูสินค้าให้ละเอียดนะคะ เพราะว่าทุกบิลของการที่เราจ่ายไปนะคะ เขาจะเขียนที่ใบเสร็จว่าซื้อแล้วไม่รับเปลี่ยนคืนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สินค้าที่เขาเอามาจัดบูธราคาพิเศษ เราต้องตรวจเช็คดูดีๆนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียใจภายหลังค่ะ ถ้าเป็นพวกเสื้อผ้าก็ดูไซส์ ดูพวกตะเข็บ ดูอะไรหลายๆอย่างให้เรียบร้อย แกะได้จากซองพลาสติกก็แกะออกมาดูเลยนะคะเพื่อนๆ เราจะได้รู้ว่าตัวนี้มีตำหนิหรือไม่มีตำหนินะคะ สินค้าทุกตัว มีทั้งดีแล้วก็มีทั้งเสียนะคะ ถ้ายังไงก็ดูแล
ดอง ดองกี้
เอ่อของตัวเองด้วยแล้วกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ฝากเอาไว้ค่ะ เราก็พาเดินดูมารอบงานนะคะ เดินตั้งแต่เต็นท์แรกยันเต็นท์สุดท้ายเลยค่ะ เดินมาจนตอนนี้ก็ใกล้จะพลบค่ำแล้วนะคะ ก็ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามชมคลิปเราจนมาถึงจบคลิปเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ชอบคลิปของเรานะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ที่จะทำให้เราทำคลิปต่อๆไปค่ะ ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วมารอดูว่าคลิปต่อไปเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวไปชมที่ไหนกันบ้างค่ะ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ